お前はもう死んでいる。何？
เนื่องจากทำคลิปเกี่ยวกับเพลงแล้วคนไม่ค่อยดู ก็เลยขอทำคลิปแนวปั่นๆฮาๆกันบ้าง เชิญพบกับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ Riff Off สานต่อมาจาก The Brian RF กันได้ณบัดนี้ ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือการแสดงสดของวงดนตรีร็อกคณะ Falling In Reverse ที่งาน Burning Bridge ที่จัดขึ้นโดย Blackcraft Wrestling หนึ่งองค์กรโปรโมเตอร์มวยปล้ำในสหรัฐอเมริกาในปี 2018 Falling In Reverse เมื่อเขากำลังบรรเลงเพลงดนตรีท่อนขึ้นเพลง The Drug in Me Is You อยู่นั้น ยังไม่ทันได้ร้อง จู่ๆก็มีชายฉกรรจ์รายหนึ่งกระโดดขึ้นมาบนเวที มุ่งไปซัดหน้า Ronnie Radke นักร้องนำของวง แต่โชคดีที่นักร้องคนนี้เล่นเกมมาเยอะ เลยรับมือกับ Quick Time Event ได้ดี
What's up, Orlando? We are playing a video game.
Feeling good.
เลยสามารถกดปุ่มหลบหมัดของชายผู้คึกคะนองคนนี้ได้อย่างหวุดหวิด ไม่งั้นมีแววได้นอนไปลงกับพื้นอย่างแน่นอน นักร้องนำตัวจี๊ดของเราก็ไม่รอช้าผลักชายผู้ก่อเหตุล้มลง ดากกระแทกพื้น กลิ้งหลุนๆลงไปสลบหน้าเวที พร้อมกับคว้าขาไมค์ที่อยู่ข้างๆ เพื่อไปบวกกับชายคนนั้นอย่างทันท่วงที แต่โชคดีที่เหตุการณ์ไม่ได้บานปลายไปมากกว่านี้ เพราะเพื่อนๆสมาชิกวงของเขาเข้าไปคว้าตัวรอนนี่ไว้ได้ทัน และนำตัวเขาไปยังหลังเวที ไม่งั้นไม่อยากจะคิดเลยว่าที่นี่จะกลายเป็นสังเวียนมวยไปแทนที่จะเป็นเวทีคอนเสิร์ต แต่เหตุการณ์ที่เห็นอยู่นี้ใครคิดว่าเป็นเรื่องโม้ ยินดีด้วยครับคุณคิดถูกแล้ว เพราะเหตุการณ์นี้เป็นการจัดฉากระหว่าง Falling In Reverse และ Blackcraft Wrestling เพื่อสร้างสีสันให้กับงาน Burning Bridge ที่ทาง Falling In Reverse ถูกเชิญมาให้เล่นดนตรี ก่อนที่ผู้ชมจะได้ชมมวยปล้ำเป็นรายการถัดไป โดยชายที่ทำทีเข้ามาต่อย Ronnie Radke ก็คือนาย Victor Benjamin หรือที่รู้จักกันในฉายาวงการมวยปล้ำ Savage Gentleman นั่นเอง อย่างที่รู้กันดีว่าวงการมวยปล้ำในอเมริกา คือสื่อบันเทิง และคือการแสดงแขนงหนึ่งที่คนอเมริกันมักจะ enjoy โดยก่อนหน้านี้วิกเตอร์ได้ท้าทายรอนนี่ผ่านทวิตเตอร์ของเขา ว่าถ้าเขาสู้กับรอนนี่แล้วใครจะเป็นผู้ชนะ เชื่อไหมครับว่าผลโหวตเทไปทางรอนนี่ชนะแบบขาดลอย จากการกระทบกระทั่งในสื่อโซเชียลมีเดียอยู่นี้ทำให้บางคนมองว่าพวกเขากำลังจะมีเรื่องกันในงาน เพราะทั้งสองคนจะได้เข้าร่วมงาน The Burning Bridge ในวันที่ 24 สิงหาคม 2018
But there's just some guy, his name's like the Savage Gentleman, that's been talking shit about me on Twitter. And I'm going to show him exactly what it's like.
และในตอนที่วิกเตอร์กำลังปล้ำอยู่บนเวที รอนนี่ก็ได้โผล่มาให้กล้วยกับวิกเตอร์อีกด้วย
Oh, wait a minute. Speak of the devil and he shall appear, LaQuesto! What the hell? We do In Reverse. We're gonna close the show, but what is Radke thinking? Look out, Lord!
และนี่ก็คือทั้งหมดของเหตุการณ์วายป่วงในงาน Burning Bridge ปี 2018 ที่ Falling In Reverse ได้ไปเล่น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็สามารถกด subscribe เพื่อติดตาม หรือกด Super Thanks เพื่อ donate เป็นค่าขนมให้กับช่อง Metallenium ด้วยนะ